เอาละค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่อง Jack the Ripper นะ ต้องขออภัยจริงๆนะที่ 6 วันก่อนไม่ได้ลงคลิปเลย คือแบบวันเสาร์เนี่ยเราลงคลิปไปแล้วใช่ไหมเสาร์ที่แล้วเนี่ยเราลงคลิปไปแล้วนะ ซึ่งเราก็แบบพยายามเก็บ คือตัวอะไร เพชรม่วงอ่ะหรือที่เรียกสั้นๆว่าเกลือนั่นเองนะ ก็คือเราพยายามเก็บให้ได้เยอะที่สุดก็คือเล่นโหมด 5v5 นะ เล่นจนไข้ขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยลงคลิปไม่ได้นะ แล้วคือ 5 วันเนี่ย จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ก็ แบบ จัดหนักจัดเต็มเลยทีเดียวเชียว ไม่ได้มาถึงเล่นเกมนะ การบ้านนี่แหละ แบบโอ้โห ให้ทีนี่ 3-4 หน้า 3-4 หน้าไม่ใช่หน้าแบบเล็กๆนะ หน้าแบบข้อใหญ่เลยอะ แบบยาวพรึสนะ แบบโอ้โหที่ยากไปไหนเนี่ย เราก็แบบต้องมีวิชาวาดรูปอะเราก็วาดรูปพอได้อยู่หรอก แต่แบบ คือ การวาดรูปเนี่ยมันไม่ได้หนักขนาดนั้นหรอกสำหรับเรานะ แต่มันหนักตอนระบายสีนี่แหละ <sighs> หนักจริงๆเลย แล้วก็ทุกคลิปนั้นเราอัดในโทรศัพท์นะ เพราะฉะนั้นภาพมันก็จะแปลกๆนะ อันนี้จะเป็นตอนเปิดตัวของโจเซฟนะ จะเป็น skin skin นักกีฬานักดาบนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย โดย skin นี้นั้นจะเป็น skin ที่เกี่ยวกับกีฬา นักแข่งดาบนะ ซึ่งตอนที่ เนี่ยโจเซฟเนี่ยยังไม่ได้เข้ารูปภาพถ่ายนะ คือมันจะดูแปลกๆอ่ะ เอาง่าย แต่ตอนที่เข้ารูปภาพถ่ายก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ คือมันก็ถ้าอยู่ในโลกภาพถ่ายเนี่ย skin เนี้ยจะดูเป็น skin ที่ค่อนข้างคุ้มนะ คุ้ม คือเรียกได้เลยนะว่าสูสีพอๆกับไอ้นี่เลยนะ skin หมาป่า skin หมาป่าของโจเซฟนะ แต่ คือตอนที่มันอยู่ในโลกปกติเนี่ย มันดูแปลกๆนะ เราก็เลยถ้าแลกได้เนี่ยไม่แลก skin นี้ดีกว่า ไปแลก skin นู้นดีกว่านะ โดยต่อมาก็จะเป็นกาลาเทียของเรานั่นเองนะ จะเป็น ตอนเปิดตัว skin ทองของนางนะ จะเป็นแบบว่ากีฬาแบบหมากรุกนะ กีฬาหมากรุก เรียกได้เลยนะว่านางมาเป็นแบบเป็นเซียนเลยอะ อันนี้เป็น movement นะ อันนี้ตอนปกตินะ ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะ โอ้โห ทองไปไหน ถ้าถามว่าตัวนี้เล่นยากไหม บอกเลยนะว่าเล่นยากมาก เล่นค่อนข้างยากก็คือต้องให้รูปปั้นนั้นไปชนกับผู้รอดชีวิต ต้องให้รูปปั้นเนี่ยชนกับผู้รอดชีวิต และดันผู้รอดชีวิตไปโดนสิ่งกีดขวางหรือโดนรูปปั้นด้วยกันเอง ถึงจะสร้าง damage เหมือนกำแพงของลุงนะ อันนี้จะเป็นมันสามารถจะกะระยะได้นะ แล้วเราก็แบบว่านั่นแหละ ใช้ กดรูปปั้นได้แบบรัวๆเลยนะ โดยที่ผู้รอดชีวิตนั้นจะเห็นเป็นแบบ เหมือนเป็นคลื่นอะไรอย่างเงี้ยนะ โดย คือมันก็จะโกงมานี่แหละ คือนางสามารถโซนเก้าอี้ได้โหดมากๆโหดพอๆกับน้องถังเลย แล้วก็ยังสามารถโซนระยะไกลได้อีกด้วยนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่ถ้าเล่นเป็นเนี่ย บอกได้เลยนะว่าโหดจัดๆอันนี้จะเป็นแบบว่า รวมของทั้งหมดที่จะได้จากลูกแก้วซีซั่นนี้นะ ก็จะมีอยู่3 skin ก็คือ skin ทองฮันกาลาเทีย skin น้องแมคคานิก แล้วก็ skin ของโจเซฟนะ ซึ่งของก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ซึ่งถือว่าก็ อันนี้จะเป็นของลัคกี้กายนะ อันนี้จะเป็นของทนาย นายอีฟ กีชา นอไมค์มอตัน อันนี้โฮเซ่ อันนี้จะเป็นท่าตีของตัวท่าขู่ขวัญน่ะ ซึ่งถ้าใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์มาทีนะ เพราะว่า อ่านภาษาจีน แบบว่าอ่านออกแต่แบบ พวกผู้รอดชีวิตอะไรอย่างงี้นะ อ่านพวกแบบพวกแบบอะไรวะ อ่านพวกแบบของฮันอะไม่ค่อยออกนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ อันนี้จะเป็นเซ็กแบบระดับ4นะ แอนก็มี skin ด้วยเหรอเนี่ย เดี๋ยวเอาเรื่องอยู่นะ เดี๋ยวเราตัดคลิปไปเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นแบบว่า emote นะ ตอนเปิดตัว skin ทองก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ถือว่าทองมาเลยนะ ทองมาเลย ไม่ได้แบบ มีแบบ อะไรที่แบบไม่ได้บ่งบอก skin ทองขนาดนั้นนะ ก็ถือว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างสวยนะ เหมือน skin แบบแมรี่นั่นน่ะ ที่แบบเป็น skin โปรดของพี่คิวสตาร์ดิวตูนน่ะ เหมือน skin นั้นเลย เพราะว่าแบบตรงใบหน้าพอกันเลยนะ เหมือนกันมาก แบบแนว look เดียวกันเลยอะ อันนี้คือตอนที่กดแบบ emote นะ ก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลย มันแบบ ก็เดินหน้าอะไรอย่างงี้นะ อันนี้ตอนที่แบบรวมกันนะ ก็จะเป็นสีแบบตะกี้เลยนะ ก็ถือว่า สวยมากๆเลยนะ อันนี้จะเป็น skin ของน็อกแมคคานิกนะ skin กีฬาว่ายน้ำนะ โอ้ สวยนะ ตอนเปิดตัวเนี่ย หมุน360องศา ความรู้สึก skin นี้นะ มันก็ว่า ก็สวยอยู่หรอก ก็ลองเอาแบบออกแนวน่ารักน่ารักนะ แต่แบบอยากให้น้องยิ้มอ่ะ ถ้าน้องยิ้มก็แบบดูสวยเลยนะ โอ้โห น้องแมคคานิกเต้นเป่าลมเลย ถือว่าค่อนข้างคมนะกับ skin นี้ แต่อยากให้น้องแบบทำหน้ายิ้มมากกว่านะ อันนี้จะเป็น skin ของปู่โจนั่นเองนะที่ เราได้ดูกันไปนะ ก็ถือว่า ตอนที่อยู่ในรอบถ่ายก็อย่างที่เราบอกแหละก็คือหล่อนะ มีการจับดาบนะ ก็ หมุนรอบตัวหน่อยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แบบเหมือนกษัตริย์อะไรอย่างเงี้ยนะ แบบอัศวินไงอารมณ์แบบแนวอัศวินอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าค่อนข้างหล่อนะ โจเซฟเนี่ยมันสวยมากเลยนะ ขนาด skin เริ่มต้นเนี่ยยังหล่อเลยอะ พูดผิดนะ ต้องหล่อต้องหล่อไม่ใช่สวย โจเซฟเขาเป็นผู้ชายนี่นา เอาไม่การโชว์นี่ skin กระบี่เลือด อันนี้จะเป็นของทนายนะ ทนายก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถือว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แบบเป็นกรรมการอะ ก็ไม่ได้มีอะไรมาก เพราะว่า ก็แบบเป็น skin ระดับ B ไง ก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะขนาดนั้นนะ ต่อมาจะเป็น skin ของลัคกี้กาย ที่ตอนแรกเรามองเป็นของทนาย <laughs> เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไร กีฬาอะไรนะ ลืมชื่อ อุ๊ย ไม่ได้เล่นนานอะไอเนี้ย เขาเรียกว่าอะไรนี่แหละ ตอนเด็กๆกับเล่นกับเพื่อนอยู่นะ อะไรนี่แหละจำชื่อไม่ได้ละ มันคนเชียร์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยอันนี้เป็นกีฬาที่แข่งม้านะ ก็ถือว่าไม่ค่อยตรงปกเท่าไหร่อะ รู้สึกว่า skin นี้มันก็แบบ ก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นอะ เหมือน skin ระดับ C มากกว่าด้วยซ้ำ มันก็แบบไม่ได้ดูดีอะไรขนาดนั้นอะ มันจะเป็น skin ของนาเอฟนะ เรียกได้เลยนะว่าอยากได้มากๆ เพราะว่า เราก็เล่นตัวละครนาเอฟอยู่นะ ถือว่าก็แต่งตัวแบบเหมือนไอ้นี่เลยนะ นักมวยนะ แต่ยังคงคอนเซปต์ของนาอิบไว้อยู่นะ ก็คือใส่เสื้อคลุมนะ มีการยืดเส้นยืดสายฮะ นาอิบนี่เป็นตัวละครที่เก๊กนะ อันนี้เป็นของนอตันนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าเป็น skin เนี้ยเป็น skin ระดับ A ซะอีก เพราะว่ามันแบบ ตอนเปิดตัวมาค่อนข้างที่จะสวยอยู่นะ ก็สวยแหละอะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ หมวกก็มีการเปลี่ยนแปลงนะ ไม่มีเทียนนั่นเอง อันนี้จะเป็นของเกชานะ ก็เหมือน skin ในร้านค้าเลยอะ ก็ถือว่า skin สอง skin เนี้ยก็ดูคล้ายๆกันนะ แต่เพียงแค่ว่าถ้าคุณมี skin เนี่ยคุณจะดูรวยกว่าเท่านั้นเอง เพราะเป็น skin สลับสุ่มนะ อันนี้จะเป็นท่า อ๋อ คู่ขวัญของพี่หมึก ต้องเข้าใจก่อนนะว่าเซิร์ฟจีนเนี่ย คือกฎหมายเขาเคร่งครัดมากๆนะ พี่หมึกเขาก็เลยจากหน้าแดงกลายเป็นหน้าสีม่วงๆเนี่ย เพราะว่ากฎหมายจีนเขาไม่ได้ขนาดนั้นนะ นี่เป็นท่าคู่ขวัญของลุงนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะได้แล้วกัน อันนี้ของโจเซฟนะ น่าจะเป็นแบบว่ารวมของลูกแก้วนะ ก็สวยแหละอ่ะ อันนี้จะเป็นเหมือนจะเป็น emote ใหม่ของน้องถุงนะ แบบเบ่งพลังอะไรอย่างเงี้ย เซิร์ฟจีนเนี่ยเขาได้ปรับของน้องถุงนะ จากปกติจะเป็นขวานเนี่ยต้องเป็นไม้กวาดแทนนะ แบบสงสารมากอะ คือแบบ หน้าเป็นแบบ คือ แบบเป็นสมถุงเขาเป็นคนตัดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องใช้ขวานเนี่ยเอ้ย อีโฆษณานี่ ขออภัยนะตะกี้โฆษณา อันนี้เป็น skin ของสมอสี แล้วทำไมมันซูมอย่างเงี้ย มันซูมออก ทำไมมันซูมออกเงี้ย มันดูแปลกๆ skin มันดูแบบ โอ้ my god ดู skin แบบ โอ้โห อันนี้นี่หนักเลย คนมี skin โคโตมันถูกใจสิ่งนี้ แอนดูก็ skin ก็ดูไม่ได้แตกต่างจาก skin เดิมเลย ก็แค่ปรับสีแบบเสื้อโคมนิดหน่อย โอ้โห แพทริเซีย เล่นเอาสีฟ้ามาเลย ปกติชอบสีฟ้านะ แต่แบบไม่ได้ฟ้าขนาดเนี้ย โอ้โห อันนี้คือฟ้าเกิน ก็อันนี้ก็จะเป็น skin ของลุงนะ ก็ skin ลุงก็ไม่ค่อยสวยขนาดนั้นนะ เพราะว่ายิ่งเป็น skin ระดับเอเนซีด้วย อันนี้ความรู้สึกคือดูสวยกว่า skin เอตะกี้อีกอะ ความรู้สึกนะ มันดูสวยกว่าจริงๆอะ โอ้โห พี่ลูก้าเล่นหัวทองมาเชีย พี่ลูก้าบอก นี่คุณเอาผมมาทำอะไรเนี่ย แอร์ก็จะเป็นมันนี้แล้วนะ แอร์เนี่ยรู้สึกว่าหลังจาก skin maid ไปเนี่ย คือ skin มันก็แบบ ดูแปลกๆอะ แต่บูครีมนี่ skin บูครีมนี่ยังพอรับได้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะ แล้วก็วันนี้ก็อาจจะลงคลิป 2 คลิปนะ คลิปทดแทนอะไรอย่างงี้นะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ